ปัจจุบันมากกว่าครึ่งหนึ่งของเยาวชนทั่วโลกอยู่ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก หมายความว่าร้อยละหกสิบของเยาวชนอายุ สิบถึงยี่สิบสี่ ปีอยู่ในภูมิภาคนี้ ศักยภาพและบทบาทของพวกเขาส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคนทั่วโลกในปัจจุบันและอนาคต น่าเสียดาย เยาวชนจำนวนมากกำลังเผชิญปัญหาสุขภาพทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์ ซึ่งฉุดรั้งอนาคตของพวกเขา ภาวะแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์เป็นสาเหตุสำคัญของการตายในวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีในประเทศกำลังพัฒนา ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก แต่ละปีมีวัยรุ่นตั้งครรภ์ประมาณ หก ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นเด็กหญิงที่แต่งงานก่อนอายุครบ สิบแปด ปี และบางคนอายุน้อยกว่านี้มาก ทุกปี ผู้หญิงในภูมิภาคนี้ยุติการตั้งครรภ์อย่างไม่ปลอดภัยจำนวนเกือบ สิบเอ็ด ล้านคน หนึ่งในสามเกิดขึ้นกับหญิงสาวที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี แม้ว่าวัยรุ่นส่วนใหญ่ไม่ต้องการตั้งครรภ์ แต่พวกเขากลับไม่ได้ใช้วิธีการคุมกำเนิดใดๆ เพราะอะไร เยาวชนไม่รู้ว่ามีทางเลือกในการป้องกันการตั้งครรภ์ บางอายหรือกลัวที่จะใช้บริการ บางประเทศมีกฎหมายหรือกฎระเบียบจำกัดการเข้าถึงบริการสุขภาพทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์ เช่น ไม่ส่งเสริมบริการคุมกำเนิดแก่ผู้หญิงที่ยังโสด ในภูมิภาคนี้ยังมีเยาวชนจำนวนครึ่งล้านที่มีเชื้อ เอช ไอ วี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเยาวชนที่ได้รับเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่เป็นเยาวชนกลุ่มเฉพาะต่างๆ มีวัยรุ่นชายเพียงร้อยละสามสิบ และวัยรุ่นหญิงน้อยกว่าร้อยละยี่สิบ ที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่อง เอช ไอ วี นั่นหมายความว่ายังมีเยาวชนอีกมากต้องการข้อมูลและความช่วยเหลือ แต่กลับต้องพึ่งตนเองและมืดแปดด้าน ไม่มีทางแก้ปัญหาด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งได้สำเร็จ ไม่ว่าจะด้วยนโยบายหรือโครงการ ตรงกันข้ามเราต้องใช้วิธีบูรณาการ เริ่มจากแก้ปัญหาพื้นฐานก่อน สอนเพศศึกษาที่เหมาะสมกับอายุของเยาวชน และไม่มีอคติ มีเนื้อหาถูกต้องและสอนโดยครูที่ผ่านการอบรม สอนทั้งในและนอกโรงเรียน แต่แค่การสอนเพศศึกษายังไม่อาจแก้ปัญหาได้ทั้งหมด หากไม่มีระบบให้การปรึกษาและระบบบริการสุขภาพทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์ที่เป็นมิตรแก่เยาวชน ซึ่งต้องเป็นส่วนตัวและเป็นความลับ ค่าใช้จ่ายเหมาะสม เยาวชนทุกคนสามารถใช้บริการได้ โดยผู้ให้บริการที่ผ่านการอบรม เพื่อให้เยาวชนเข้าถึงบริการเหล่านี้เราต้องมีกฎหมายและนโยบายที่เคารพและคุ้มครองสิทธิทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์ของเยาวชน เพื่อให้พวกเขาสามารถเข้าถึงบริการป้องกันการตั้งครรภ์และเพื่อขจัดอุปสรรคด้านอายุและสถานภาพสมรส นี่คือหน้าที่ของพวกเราที่จะพัฒนาชีวิตทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์ของเยาวชน เราต้องสนับสนุนการสอนเพศศึกษารอบด้าน เราต้องทำให้เยาวชนสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์ได้อย่างเต็มที่ เราต้องแก้ไขหรือออกกฎหมายและนโยบายที่เคารพสิทธิทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์ของเยาวชน มาร่วมกันสร้างโลกที่ส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์ของเยาวชนกันดีกว่า เริ่มตั้งแต่วันนี้